สวัสดีครับ ผมก้องช่อง 9Dee วันนี้เป็น วันอังคารที่ 21 มีนาคม 2566 ในที่สุด ก็มีการยุบสภาเกิดขึ้น ซึ่ง ไม่ได้มีอะไร แปลกประหลาด ทุกอย่างก็คือเป็นไปตามเวลาของมันนั่นแหละ เพราะว่า เหลืออีก2 วันก็คือสิ้นสุด ครบวาระ 4 ปี ของสภาผู้แทนราษฎร ก็ต้อง เลือกตั้งใหม่อยู่แล้ว แต่ที่ผมนำมาพูดให้ เทรดเดอร์ทั้งหลายได้ยินได้ฟังก็เพื่อที่จะ ฝึกมองว่า มิใช่ เรา เล่นหุ้นเทรดหุ้นแล้ว ตา และ สมองจะจ้องและก็จับอยู่แค่กระดาน ticker เท่านั้น ถ้าเราไม่มองส่วนอื่นเลยที่ มันมีผลต่อ ตลาดหุ้นโดยรวม เราก็จะ มองไม่ครบทุกมิติ ในสังคม ผมถึงบอกอยู่เสมอว่าการเทรดหุ้น มันต้องมีความรู้ที่หลากหลายทั้งความรู้รอบตัวความรู้เกี่ยวกับการบ้านการเมือง คุณต้องวิเคราะห์สถานการณ์การบ้านการเมืองออก แล้วก็คุณต้องรู้ข่าวสารของโลกความเป็นไปของโลกการเปลี่ยนแปลง ทั้ง พลังงาน อัตราจ้างเงินจ้างงาน ค่าเงิน พวกนี้มันมีผลกระทบต่อ ตลาดทุน ตลาดตราสารหนี้ทั้งนั้น ตลาดทุนก็คือเนี่ยตลาดหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นนี่เขาเรียกว่าตลาดทุนในภาษาเศรษฐศาสตร์เขาเรียกว่าตลาดทุน ส่วนตลาดตราสารหนี้ ก็เป็นกลุ่มของพันธบัตรกองทุนอะไรต่างๆเนี่ยคือสถานภาพ มันต่างกัน ตลาดทุนนี่หมายถึงว่าถ้าเราเอาเงินทุนของเราเนี่ย เข้ามาซื้อหุ้นเนี่ย ซื้อหุ้นลงทุนไปอะไรก็ตามแต่เนี่ย เราที่เป็นเจ้าของทุนเนี่ย เราจะเป็นเจ้าของกิจการ นั้นๆไปด้วยเราซื้อหุ้นตัวไหนเราก็จะเป็นเจ้าของกิจการตัวนั้นไปด้วยโดยปริยาย ส่วนตลาดตราสารหนี้นี่ ผู้ที่ออกตราสารหนี้นี่ ทันทีที่ออกมาเนี่ยแล้วก็ขายให้เรา เราเข้าไปซื้อปุ๊บ สถานะของเราจะกลายเป็นเจ้าหนี้ ส่วนผู้ออกตราสารจะกลายเป็นลูกหนี้ คำว่าลูกหนี้ก็คือเขามีหน้าที่ที่จะต้องชำระ เงินทุนต่างๆที่เราไปซื้อไว้กับเขาเนี่ย แล้วก็ จ่ายอัตรา ตอบแทน มาในรูปแบบของเงินปันผลหรือดอกเบี้ยก็ตามแต่ที่ระบุไว้ใน หน้าตราสาร อันนั้นคือตราสารหนี้ พวกกองทุนพวกอะไรต่างๆนี่ก็คือตราสารหนี้พวกพันธบัตรพวกอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้คือตราสารหนี้เพราะนั้นใน การลงทุนเนี่ยหลักๆมันก็จะมีอยู่2ตลาดก็คือตลาดทุนกับตลาด ตราสารหนี้ ทั้งสองตลาดเนี่ยมันมีผล กระทบ ต่อเนื่องเกี่ยวเนื่องกันคือมันเป็นตัวโดมิโนที่วางอยู่ติดกัน และก็ที่สำคัญก็คือเงินทุนเนี่ย ทั้งสองตลาดเนี่ย มันมักจะเป็นเงินทุนที่ไหลไปจาก กลุ่มคนกลุ่มเดียวกันแหล่งเดียวกัน ที่มันไหลอาบกันอยู่ทั่วโลกเนี่ย มันจะเป็นประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข่าวสารต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้น เป็นบริบทของสังคมทั้งสังคมในประเทศเองทั้งสังคมโลกเองเนี่ย มันมีผลกระทบต่อตลาด ทุน ตลาดตราสารหนี้ด้วย เพราะนั้นเราจึงจำเป็นอยู่ดีที่จะต้อง ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ วันนี้ทิศทางของตลาดก็บวกไปถึง 14-15 จุด ซึ่งก็เป็นประมาณนี้ ผมถึงบอกแล้วว่า วันไหนที่มันเขียวสุดๆวันถัดมามันก็จะแดง วันไหนที่มันแดงสุดๆวันถัดมามันก็จะเขียวมันก็เป็นอย่างนี้ มันเขียวสุดๆเขาซื้อเขาลากไว้จากนั้นเขาก็มา take profit ขายมันก็จะแดง พอเขา take profit ขายแล้วเขาก็ไม่มีของเขาก็มาซื้อใหม่ไล่ลากใหม่เพื่อที่จะให้คนตามจากนั้นเขาก็ take profit ในวันถัดมามันก็จะเป็นอย่างนี้ผมถึงบอกว่า แล้วเราสนไหมเราไม่สน เราแค่รู้ทิศทางว่า ถ้ามึงเขียววันนี้สุดแล้ว พรุ่งนี้มึงก็จะแดง เราก็จะ ใช้อาวุธลับของเราที่ แจกจ่ายกันไปแล้วจับกิน และ วันไหนที่มึงแดงสุดๆแล้ววันถัดมามึงก็จะเขียว มันก็จะประมาณนี้ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์อื่นแทรกเข้ามาคือถ้ามันดำเนินไปตามวิถีปกติของมันมันจะเป็นประมาณนี้ ถามว่ามันมีโอกาสพลาดไหมมี ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีโอกาสพลาดทั้งนั้นนะถ้ามันมีตัวแปรอื่นแบบแทรกเข้ามากระทันหัน มันก็มีโอกาสพลาด แต่ถ้ามันเป็นไปตามปกติมันก็เป็นอย่างนี้สมมติว่าวันนี้มันเขียว พรุ่งนี้เราคาดคะเนว่ามันจะแดง เราก็ ดักอาวุธลับของเราเอาไว้ฝั่งหนึ่งใช่ไหมพอพรุ่งนี้มาปุ๊บมันแดงจริงมันก็ เข้าทางเราใช่ไหมแต่ถ้ามันเกิดเขียวล่ะ มันก็เป็นไปได้ ใช่ไหม เพราะว่า มันมีปัจจัยแทรกเข้ามาก็คือปัจจัยเกี่ยวกับการเมืองผมถึงบอกแล้วปัจจัยเกี่ยวกับการเมืองแต่ ตัวหลักๆก็คือบริบทของมันของตลาดเองนี่ก็คือมันอยู่ใน Q1 ที่เป็นเดือนสุดท้ายของ Q1 หรือสัปดาห์สุดท้ายของ Q1 และมันกำลังที่จะ เคลื่อนคล้อยเข้าไปหา Q2 ซึ่ง เป็นหัวใจของมันว่า เนี่ย Q1 Q2 มันก็ประมาณนี้มันก็เป็นอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ย ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วแต่ทีนี้ว่า เวลาที่เราจะพิจารณาพรุ่งนี้เนี่ยว่าตลาดจะไปทางไหนนี่ อย่ามองตลาดตอนเช้าเพราะตอนเช้าอย่างที่ผมบอกอ่ะ เขามาค้ากำไรกันอยู่เขามาวิ่งไล่ฝุ่นตลบกันอยู่ มันจะยังไม่เห็นทิศทาง คุณต้องมองรอบบ่าย รอบบ่ายนี่คือรอบที่จะยืนยันเทรนได้ สมมุติเนี่ยถ้ามันเขียววันนี้นะมันเขียวนะ แล้วก็พอบ่ายมาเนี่ยมันทำท่าจะแดงแต่มันไม่แดงคุณเข้าใจไหมคือมันบวกน้อยลงอ่ะ จากที่มันบวกตลาดใหญ่บวก 14 จุด 15 จุดแล้วมันก็มาเหลืออยู่บวกแค่ 6.5 จุด 4 จุดอย่างเงี้ย อันนี้คืออะไร อันนี้คือมันก็มีทรงที่มันจะเทขายออกใช่ไหม หรือ มันแดง มา14 15 20 จุดอะไรก็ตามแต่เนี่ย พอรอบบ่ายๆมาใกล้ปิดตลาดเนี่ย มันก็มีแรงบวกแรงบายดันเข้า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  ไอ้ วอลุ่มการติดลบสีแดงมันก็กลายเป็นบวกขึ้นบวกขึ้นบวกขึ้นจากแดง20เป็นแดง18 16 15 14 13เป็น10เป็น8เป็น9ไอ้นี่แสดงว่าอะไรมีแรงซื้อเข้าเพราะฉะนั้นนักลงทุนเนี่ยต้องอ่านตรงนี้ออกด้วยคุณต้องอ่านคุณต้องหมั่นสังเกตผมถึงบอกว่าคุณต้องสังเกตตลาดให้เป็น ตลาดมันเป็นอย่างนี้คุณอย่าคาดฝันว่า มันจะวิ่งลากไล่กันผมบอกแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าของหุ้นเองเขาก็ไม่ต้องการให้หุ้นเขาขึ้นไปราคา 5,000 6,000 10,000ไม่มีมันไม่ทำอย่างนั้นแล้วคนลากหุ้นเขาก็ไม่มีเงินมาลากหุ้นขนาดนั้นมันลากพอให้คนตามแล้วก็เอากำไร ผมนำทฤษฎีเกมของจอห์นเนตมาให้ดูแล้วว่า การที่เรา เป็นผู้เล่นเกม ยิ่งปริมาณผู้เล่นเกมมากเท่าไหร่เนี่ยยิ่งไปตัดโอกาสกันมากเท่านั้นใช่ไหมในตลาดหุ้นเนี่ยทุกคนสมมติว่า ตอนเนี้ยณเวลาเนี้ย กำลังนั่งเฝ้ากระดาน ticker อยู่เนี่ย ล้านคน ล้านบัญชี คุณคิดว่าคนล้านบัญชีเนี่ยมันจะมีคนชนะทั้งล้านบัญชีไหม มันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคนล้านบัญชีเนี่ยก็คือตัดโอกาสกันเองการตัดโอกาสกันเองนี่ มันก็คือทำให้เราเนี่ยเสียโอกาสเพราะฉะนั้นคนที่จะเล่นเกมชนะคือใครคือคนที่ปั้นเกมขึ้นมา ปั้นเกมขึ้นมาแล้วให้คนล้านคนเนี่ยวิ่งตามเขา ใช่ไหมเขาจึงเป็นคนจุดพลุเพื่อให้ คนล้านคนวิ่งตามเขา เมื่อคนล้านคนวิ่งตามเขาเขาก็ชนะเพราะอะไร เพราะมันจะมีคนชนะอยู่แค่น้อยนิดใช่ไหมไอ้ซี่อยู่ลำดับต้นๆก็จะได้กินนิดๆหน่อยๆได้กินนิดๆหน่อยๆแต่คนที่แพ้ก็จำนวนมากเพราะฉะนั้นคนที่ปั้นเกมขึ้นมาคนที่ ไล่เกมขึ้นมาจุดพลุขึ้นมาเขาก็จึงชนะอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้น นี่คืออาชีพนี่คือสิ่งที่เขาทำคุณอย่าคิดว่าการเทรดหุ้น มันจะ ทุกคนเนี่ยโอ้โหต้องมีเงินเท่าไหร่ตั้งไหนนี้ ต้องซื้ออย่างเดียวไม่ใช่เขาซื้อแล้วก็รอกำไรรอขายเพื่อเป็นกำไรซื้อแล้วรอขายเพื่อเป็นกำไรคุณต้องเข้าใจคำว่าการลงทุนนะ การลงทุน ปรัชญาหรือหัวใจของการลงทุน ไม่ได้แปลว่า คุณมีทุนเท่าไหร่ลงไปลงไปลงไปโดยไม่หวังกำไรไม่ใช่ บอกกูเป็นนักลงทุนเนี่ยกูต้องลงทุนสิลงอย่างเดียวเลยคือลงต่อทุนเลยกำไรไม่เอาไม่ใช่ ความหมายของการลงทุนก็คืออะไร มุ่งหวังกำไรหรือผลตอบแทนใช่ไหมนั่นคือหัวใจของการลงทุนคือถ้าคุณบอกว่ากูเป็นนักลงทุนก็ช่างสิกำไรกูไม่ได้เอากูลงทุนอย่างเดียวกูลงต่อทุนกูใส่เข้าไปลงเข้าไปลงเข้าไปอย่างเดียวแล้วก็จมอยู่ในนั้นอันนั้นไม่ใช่การลงทุนใช่ไหมเป็นการละลายทุน ทิ้งเล่น เสียเปล่าใช่ไหมการลงทุน ต้องมีเป้าหมายเดียวคือกำไรหรือผลตอบแทนใช่ไหมคุณต้องตีความหมายคำว่าลงทุนออก ไม่ใช่ว่าคิดเข้าข้างตัวเองไม่เป็นไรกูเสียกูไม่ได้เสียเดี๋ยวกูลงทุนไปใช่ไหมผมบอกว่า คุณต้องมีความคิดสรุปรวบยอดให้ออก เหมือนที่ผมบอกว่าถ้าเราเดินไปไหนเนี่ยเขาเรียกเราบอก มากินข้าวกันพี่ไปกินข้าวกันเราก็ ต้องมีความคิดสรุปรวบยอดได้ว่าเขาไม่ได้แปลว่าที่เขาเรียกเรากินข้าวไม่ได้ให้เรากินแต่ข้าว มันกินอย่างอื่นด้วยที่อยู่บนโต๊ะนั่นน่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้นะคือความหมายของความคิดสรุปรวบยอดคือเราไม่ต้องอธิบาย1 2 3 4 5แต่เราสรุปรวบยอดได้เลยว่าเขาเรียกเรากินข้าวก็คือ ยัดหาทั้งหมดนั่นแหละที่ในนั้นน่ะกินหมดเลยใช่ไหมที่เรากินได้อ่ะ อันนั้นคือความหมายใช่ไหมการลงทุนก็เช่นกันการลงทุน ความหมายของการลงทุนก็คืออะไรการที่เราต้องการมีอิสรภาพทางการเงิน การที่เราต้องการที่จะปลดปล่อยตัวเองออกจากการเป็นทาสของเงิน แล้วก็ เรามาเป็นนายของเงิน เราใช้เงินไปทำงานแทนเรา เมื่อเวลาที่เราตกงานเราป่วยเราไข้เราทำอะไรก็ตามแต่เราไม่ต้องทำอะไรก็ตามแต่ เรามีเงินไหลเข้ามืออันนั้นคือหัวใจของการลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อการลงทุนมันมีเป้าหมายคือความมั่นคงคือกำไรคือความกินดีอยู่ดีของตัวเราเองเราจึงต้องคิดให้หนักก่อนที่จะใส่ทุนเข้าไปผมถึงบอกว่าเราจึงอ่านบริบททุกสิ่งทุกอย่างให้มันออกในตลาดเราก็อ่านให้ออกว่ามันกำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย มันเขียวมันซื้อมันอะไรเนี่ยมันมาซื้อหุ้นเล่นกันหรือเปล่าอยู่ๆคนอยู่เฉยๆ หอบเงินมาเป็นร้อยล้านมาเทใส่ตัวนี้เหรอมันไม่ใช่ใช่ไหมเขามีเป้าหมายว่าตัวนี้กำไรน่าจะดีเขาก็ซื้อเข้า อีกพวกหนึ่งก็ตัวนี้ปั่นง่ายดีเขาก็ปั่นเอา ใช่ไหม นี่มันคือทฤษฎีเกมไงมันทฤษฎีเกมคือทุกคนหวังที่จะ ได้ประโยชน์จากหุ้นตัวที่ซื้อ และหวังที่จะเอาชนะฝ่ายตรงข้ามหรือ ผู้เล่นเกมรายอื่นด้วยอันนี้คือหัวใจของมันเพราะนั้น การที่เราวิเคราะห์ ส่วนควบ ปัจจัยตัวแปรอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมันโดยตรงแต่มีผลกระทบโดยตรงใช่ไหม อันนี้สำคัญ ตอนที่ผมติวกฎหมายให้เด็กๆเนี่ย มันจะมีกฎหมายเกี่ยวกับ ระเบียบงานสารบรรณ เนี่ย เด็กๆที่จะไม่เข้าใจคำว่า ผู้มีอำนาจ กับ ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชา กับผู้มีอำนาจ เด็กแยกไม่ออก ใช่ไหมเราต้องทำความเข้าใจ ประเด็นนี้เนี่ยเยอะเลย ทำไมผมถึงนำมาพูดผมนำมาพูดเพราะว่าเนี่ยการเล่นหุ้นก็ พลิกทฤษฎีผมเป็นคนที่ชอบพลิกทฤษฎีโน่นนี่นั่นมาใส่กันนะผมบอกแล้วว่าผมเป็นคนที่พลิกแพลงแล้วก็ยำ เมื่อกี้พูดถึงว่า เด็กๆไม่เข้าใจเรื่องผู้มีอำนาจกับ ผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือนาย เหนือหัวเราขึ้นไป ลำดับชั้นจะกี่ชั้นก็ตามแต่คือเหนือเราขึ้นไปนะคือผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือคนที่ ออกคำสั่งทางปกครอง สั่งย้ายเราสั่งเลื่อนยศสั่งอะไรเราอย่างเงี้ย สั่งเราได้ออกคำสั่งมีผลโดยตรงต่อเรานี่คือผู้บังคับบัญชา เห็นไหม แต่ ผู้มีอำนาจนี่ ไม่ใช่ นายเหนือหัวเราโดยตรงคือในสายงานบังคับบัญชามันไม่ได้นั่งอยู่ในสายงานของเราแต่มันใหญ่กว่าเราและมันใหญ่กว่า ไอ้ผู้บังคับบัญชาเราอีกอันนี้เขาเรียกว่าผู้มีอำนาจ อย่างเช่นรัฐมนตรี เห็นไหมฝ่ายการเมืองรัฐมนตรี มันเป็นนายตรงๆหรอไม่มันไม่ใช่นายโดยตรงหรอกแต่มันเป็นผู้มีอำนาจผู้มีอำนาจหมายถึงว่ามันเป็นคนที่ออกกฎ มันเป็นคนออกระเบียบมันเป็นคนที่ สร้างกฎคุมกฎใช่ไหมแม้แต่ผู้บังคับบัญชาของเราก็อยู่ใต้อำนาจของมันเพราะฉะนั้นเนี่ยคำสั่งของมันกระทบกับเราทั้งองค์กร ใช่ไหม ไอเนี่ยคือสิ่งที่เวลาติว ระเบียบงานสารบรรณ หรือกฎหมายอื่นๆนี่เกี่ยวกับการสอบราชการเนี่ยต้องชี้แยกตัวละครแต่ละตัวเนี่ยให้เด็กๆได้เห็นใช่ไหม เวลา ผมมาใช้กับการเทรดหุ้นเนี่ยเวลาจะอธิบายหุ้นให้คนฟังผมก็พยายามอธิบายอย่างเงี้ยว่า มันมีคนที่เป็นผู้บังคับบัญชาลักษณะเดียวกับผู้บังคับบัญชาเนี่ยคือคนที่กำลังเทรดหุ้นแข่งกับเราอยู่ตรงเนี้ยมันมีกลุ่มนี้ด้วย อยู่ในนี้และมันมีคนที่เป็นผู้มีอำนาจ มันไม่ได้มาเทรดหุ้นกับเรา ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนแล้วว่าไอ้คนนี้มันนั่งสั่งการอยู่หลังเวทีแต่มันไม่เคยขึ้นไปบนเวทีเลยเราไม่เคยเห็นหน้ามันเลย นะแต่มันเนี่ยเป็นคนที่ตบหัวใครก็ได้เอารองเท้าเฟี้ยงใส่ใครก็ได้สั่งให้ใครขึ้นเวทีสั่งให้ใครลงเวทีก็ได้สั่งให้ใครออกจากวงไปก็ได้ ไอ้คนนี้คือคนที่ใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องจดจ้องจับตามองคนนี้เป็นสำคัญด้วยคือนอกจากจะมองไอ้คนที่มันเทรดหุ้นอยู่กับเราโดยตรงแล้วเนี่ย เราต้องมองไอ้คนนี้ด้วย ไอ้คนนี้ที่ว่าเนี่ยก็ผมก็จั่วหัวมาแต่แรกแล้วคืออะไรก็คือฝ่ายการเมืองฝ่ายการเมืองที่ตอนนี้มันกำลังอะไร มันกำลังเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งใช่ไหม เพราะฉะนั้นบรรยากาศการเลือกตั้ง มันจะมากระตุ้นตลาด อยู่ในระดับหนึ่งเป็นทางจิตวิทยาแต่ผมบอกแล้วว่า ฝ่ายการลงทุนฝ่ายนักการเมืองเนี่ยไอ้ฝ่าย นักลงทุนเนี่ย จะไม่สนใจว่าใครจะหาเสียงยังไงฝ่ายลงทุนเราเนี่ยจะสนใจแค่ว่าอะไรที่ชัดเจนแล้วเท่านั้น คืออะไรที่มันยังมีฝุ่นตลบอบอวนเนี่ย ยังเบียดแย่งวิ่งวุ่น ยื้อ ยุดดึงชักกระเยาะกันไปมาอยู่เนี่ยนักลงทุนเราจะไม่เดินเข้าไป เพราะมันยังไม่ชัดเจนนักลงทุนเราจะรออะไรเราว่าใครดึงชนะ ใครดึงชนะ ค่อยเดินเข้าไป และไม่สนหรอกว่ามึงจะเป็นใครกูเอาประโยชน์จากมึงก็พอนั่นคือนักลงทุน มันเป็นอย่างนั้น คือถ้าใครไม่ทำอย่างนั้นคุณก็ทรยศต่ออาชีพคุณก็จะเห็นว่า นักลงทุนส่วนมาก ที่ไม่ใช่นักลงทุนในตลาดหุ้นแต่เป็นผู้ประกอบการ เขาก็จะมุดวิ่งเข้าหาปีกของการเมืองเพื่อที่จะ เป็นใบเบิกทางคุ้มครองธุรกิจของเขาเขาเรียกว่าสร้าง เกราะกำบัง ให้ธุรกิจของเขาใช่ไหม หรือหนักไปกว่านั้นอีกก็คือนักธุรกิจนั่นเองอ่ะที่ผันตัวเองเข้ามาเป็นนักการเมืองเพื่อที่จะปกป้องธุรกิจของตัวเองและก็กลุ่มผลประโยชน์ของตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะให้นักลงทุนหรือเทรดเดอร์ทั้งหลายเนี่ยได้นำไปคิด แล้วก็วิเคราะห์ประเด็นจุดตรงนี้ให้ออกเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ มันทำให้เราวิเคราะห์ ตลาดหุ้นออก เราจะเล่นหุ้นอย่างคนที่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรคืออย่างที่ผมบอกอะ ถ้าเราอยากเข้าใจหุ้นอยากรู้จักหุ้นเราต้องเป็นคนขี่หุ้นเป็นคนขี่หุ้นคุณเคยดูหนังไอ้เกี่ยวกับมังกรไอ้ที่มันมีปีกใช่ไหมมีปีกตัวใหญ่บินไปได้ใช่ไหม ถ้าคุณไปสู้กับมันคุณก็ตายใช่ไหมแต่ถ้าคุณ ฟูมฟักกับมันมาตั้งแต่เป็นไข่เป็นอะไรเนี่ยมันเกิดมามันก็เห็นหน้าคุณใช่ไหม คุณทำความเข้าใจรู้จักคุ้นเคยกับมัน สุดท้ายไอ้มังกรตัวนี้มันจะยอมให้คุณขี่หลังใช่ไหม จากนั้นมันก็จะพาคุณบินไปรบไปพ่นไฟไปฆ่าศัตรูของคุณ ช่วยคุณใช่ไหมหุ้นก็อย่างนั้นถ้าเราทำความรู้จักมันเป็นอย่างดีแล้ว เราจะไม่กลัวมันเราจะไม่กลัวมันเราจะรู้ทันทีว่าเราจะขี่เป็นยังไงแล้วจะพามัน บินไปทางไหนจะสั่งให้มันบินไปทางไหนใช่ไหมอย่างที่ผมบอกว่าเนี่ย มึงเขียวใช่ไหมอ๋อกูรู้พรุ่งนี้มึงจะไปทางไหนมึงแดงใช่ไหมพรุ่งนี้มึงจะไปทางไหนใช่ไหม โดยอิงจากอะไรอิงจากบริบทของมันแล้วก็กาลเทศะกาลเทศะก็คือว่าคุณไม่ใช่ว่าพิจารณารอบเช้าแล้วตัดสินพรุ่งนี้ไม่ใช่ ใช่ไหมมวยชกกัน5ยกเนี่ยคุณดู2ยก3ยกคุณตัดสินแล้วคุณก็พลาดถูกไหมมันจะเตะก้านคอกันนาทีสุดท้ายก็จบใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นก็เป็นอย่างนั้นมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่จะต้องจำแนกแยกย่อยออกไปว่าไม่ต้องนำมาพิจารณารวมเหมือนกันกับอย่างอื่นใช่ไหมตลาดหุ้นก็เหมือนกันคุณก็ต้องพิจารณาจนนาทีสุดท้าย ว่าสุดท้ายแล้วตลาดปิดไปทางไหนแล้วแรงซื้อแรงขายไปทางไหนคุณก็จะเห็นทิศทางของวันถัดไปทันทีผมถึงบอกว่าสังเกตให้ดีๆถ้าเราสังเกตให้ดีๆเราจะเห็นทุกอย่างแหละ มันมีเส้นทางมันมีวงโคจรของมันแม้แต่พอร์ตการลงทุนผมบอกแล้วว่า พอร์ตการลงทุนมันก็มีวงโคจรของมันมีเส้นทางของมันเขาเป็นพอร์ตใหญ่เขาเป็นระบบเขาเป็นมีความเป็นทางการคุณเข้าใจคำว่าทางการไหมทางการมันจะมาทำอะไรมั่วๆไม่ได้ คุณเอาเงินไปใส่ไว้ตรงไหนไปหย่อนไว้ตรงไหนคุณต้องรายงานคุณต้องรายงานคุณต้องแจ้งใช่ไหม คุณต้องเอาเข้าไปที่ประชุมคุณต้องไปแถลงผลประกอบการของตัวเองว่าลงทุนมา3 เดือน6 เดือน มันมีผลประกอบการเป็นยังไงทิศทางการลงทุนไปทางไหนใช่ไหม ไอ้นี่คืออะไรไอ้นี่คือแผนของมัน คือแผนของมันคือเส้นทางของมันคือ วงโคจรของมันมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราเข้ามาเทรดหุ้นเนี่ยเราจึงไม่ควรที่จะเอาตัวเข้าไปอยู่ในนั้นแต่เราควรนั่งมองอยู่แล้วก็เห็นเกมอ่านเกมออกเหมือนเราดูกีฬาฟุตบอล ที่มันเตะกันในสนามถ้าเราเอาใจเข้าไปเชียร์ทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยเราก็จะ แค่เห็นฟุตบอลเข้าขาเราก็จะเชียร์สะบั้นขาดใจใช่ไหมเราจะไม่ดูว่ารูปเกมเป็นยังไงแต่ถ้าเรามองแบบสายตาของคนเป็นโค้ชข้างสนามมองล่ะเราจะเห็นตัวผู้เล่นทั้ง สนามเลยว่าใครเล่นดีใครเล่นไม่ดีใช่ไหมคุณก็จะ mark หัวว่าซื้อตัวไอ้นี่ซื้อตัวไอ้นั่นเอาไอ้นี่ไปเสริมกูเอาไอ้นี่ไปเสริมทับกู ใช่ไหมคือจะเห็นจุดอ่อนจุดแข็งทันทีคือผมบอกว่านี่คืออะไรนี่คือมุมมองว่าเรานั่งมองอยู่ตรงไหน ถ้าเราอยู่ในกระดานหุ้น แล้วเอาหุ้นมาทับหัวเราก็จะมองไม่เห็นหุ้น เพราะหุ้นมันทับหัวเราอยู่มันกดเราอยู่ใช่ไหมเราต้องอยู่สูงกว่ามันเราต้องขี่มันเราถึงจะสั่งการมันได้ control มันได้อันนี้คือหัวใจสำคัญการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันอยู่ในเงื่อนไขอย่างนี้ทั้งหมดเลยเพราะนั้นเวลานี้ก็คือบริบททางการเมืองเนี่ย มันไม่มีผลระยะยาวหรอกในช่วงการหาเสียงเนี่ยนะแต่มันจะเป็นสีสันวูบวาบวูบวาบโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มการเมืองใช่ไหมพอทิศทางคะแนนเสียงว่าอย่างนั้นอย่างนี้มันก็จะมีทรงให้เราเห็นว่าขึ้นมาทางนั้นทางนี้แล้วอย่างเงี้ยและที่สำคัญก็คือ มันมีธุรกิจที่ วูบวาบวูบวาบมากับบรรยากาศการหาเสียงทางการเมืองด้วยนั่นก็คือธุรกิจที่ทำสื่อทำป้ายโฆษณาซึ่งอยู่ในตลาดหุ้นก็มีอยู่หลายบริษัทนะคุณไปสแกนหาดูที่ มักจะวิ่งขึ้นอยู่ตลอดในช่วงที่เขาหาเสียงเพราะว่า เกิดรายได้จากการทำป้ายโฆษณา ต่างๆเนี่ยทำสื่อโฆษณาต่างๆเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นสื่อผสมหรือสื่อ มัลติมีเดียหรือสื่อเป็น ภาพนิ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณไปหาดูมันมีอยู่หลายบริษัทอยู่ใน ธุรกิจโฆษณาอยู่ในตลาดหุ้นของเราเนี่ย เราก็ต้องส่องกล้องให้ออก แล้วก็ ส่องกล้องให้ถูก นี่คือหัวใจสำคัญของการเทรดหุ้นคือบอกว่า คุณต้องมีความรู้หลายอย่างว่าเวลานี้คุณควรจะทำอะไรเวลานี้คุณควรจะทำอะไรใช่ไหมเหมือนผมที่เคยอธิบายไว้ว่า คุณเห็นน้ำป่ากำลังไหลซัดทะลักทะล้นเข้ามาเนี่ย ถ้าคุณไปยืนขวางทางมันคุณก็ตายใช่ไหมแต่ถ้าคุณบอกว่าเอ๊ะจะทำยังไงไปยืนอยู่ตรงไหนที่มันปลอดภัยแล้วก็ไปมองหาที่มีอะไรที่มันไหลมากับน้ำบ้างคุณก็ได้ประโยชน์จากมันใช่ไหมคุณเห็นท่อนไม้ท่อนซุงใหญ่ๆคุณก็เอาตะขอสับสับสับลากมัดไว้มัดไว้มัดไว้พอน้ำมันไปคุณก็ไปเลื่อยสร้างบ้านสร้างเรือนของคุณได้ใช่ไหม มันอาจจะมีเศษหงเศษหินที่ลงมากับน้ำกับภูเขาเป็นพลอยเป็นรุ่นเป็นนี่คุณก็ได้ประโยชน์จากมันใช่ไหมอันนี้คือวิธีที่เราจะต้องใช้ทำมาหากินผมถึงบอกว่าเราต้อง พลิกแพลงแล้วก็แก้ไข เข้าใจสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเป็นปัจจุบันนั่นน่ะคุณจะแก้ไขปัญหาอย่างนั้นยังไงคุณยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ยคุณจะหากินกับสถานการณ์นั้นอย่างไรใช่ไหมไม่ใช่ว่าไปแบกแต่อีโก้แบกแต่อีโก้แบกแต่อคติของตัวเองเอาไว้ถือความเป็นอัตตาตัวตนอัตตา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 ตัวตนตัวตนของกูทุกอย่างทุกอย่างเป็นพวกกูฝ่ายกูมันไม่มีของกูฝ่ายกูใช่ไหมเรามาเทรดหุ้นผมบอกแล้วว่าใครให้ประโยชน์เราได้เอาเลยอย่าไปสนใจการเมือง การเมืองมันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เมื่อใดที่คุณนั่งอยู่บนกระดานหุ้นนั่งอยู่เฝ้าหน้ากระดานหุ้นคุณต้องหาประโยชน์อย่างเดียวคุณต้องพูดคำเดียวว่ากำไรใช่ไหม ต่อเมื่อใดที่คุณออกจากกระดาน ticker แล้วไอ้นั่นคุณไปอยู่ในเวทีการเมืองคุณค่อยไปซัดกันตรงนั้นอีกทีหนึ่งมันคนละเรื่องกันคุณต้องแยกตรงนี้ให้ออกแยกตรงนี้ให้ออกคือเราต้อง อย่าเอา อคติส่วนตัวเข้ามาผสมผสานเพราะว่า บรรยากาศทางการเมืองเนี่ย มันมีผลดีอยู่ในบางจังหวะ ถ้า เราอ่านออกอ่านเกมออก มันมีจังหวะที่ทำให้เรา ได้กำไรได้เงินอยู่เหมือนพอสมควรเหมือนกันจากการที่ผมก็ หนึ่งก็คือ ฝังตัวอยู่ใน ซีกการเมืองกลุ่มการเมืองมาตั้งแต่รุ่นรุ่น ใช่ไหม มันทำให้เราเห็นมันทำให้เราวิเคราะห์ออกคุณต้องดูออกว่าไอ้ธุรกิจไหนบ้างที่เป็นของนักการเมือง อยู่ในตลาดหุ้นนี่เยอะแยะเลยเพียงแต่มันไม่ได้ถือในนาม ไอ้นักการเมืองคนนั้นตรงๆใช่ไหมมันเลี่ยงกฎหมาย แต่มันก็อยู่ในเครือกลุ่มเครือญาติของเขา นั่นแหละคุณต้องดูให้ออก คุณต้องส่องให้ออกว่าถ้าพรรคนี้มาบริษัทไหนจะมาบริษัทไหนจะมากลุ่มหุ้นกลุ่มไหนจะมากลุ่มหุ้นกลุ่มไหนจะมาที่ผมเคยยกตัวอย่างไว้แล้วว่าสินค้าร่วมเมื่อกาแฟมา น้ำตาลจะมาจากไหน ครีมเทียมจะมาจากไหน นมสดนมข้นจะมาจากไหนไอ้เนี่ยสำคัญที่สุดผมพยายามที่จะพูด ให้นักลงทุนทั้งหลายได้ รวบยอดความคิดทั้งหมดเนี่ยคือเบิกสายตาออกมองให้มันไกลกว่าตลาดหุ้นคือมองให้มันทะลุ ให้เห็นมากกว่าไอ้ตัวเลขตัวหนังสือที่วิ่งอยู่บนกระดานหุ้น คุณต้องเห็นว่าอ๋อนี่หุ้นตัวนี้ อันนี้ของกลุ่มนี้ อันนี้ของกลุ่มนั้น จริงๆผมอยากจะเอาขึ้นมาบอกคุณ อันนี้ของค่ายนี้นะ อันนี้ของค่ายนี้นะ แต่มันจะไม่เป็นธรรมชาติ ผมบอกแล้วว่าถ้าเอาขึ้นมาอย่างนั้น หุ้นตัวนั้นจะไม่เป็นไปตามนั้น แต่ผมอยากให้คุณไปค้นหาเอาแล้วก็แอบเข้าไปกิน เพราะอะไร เพราะทฤษฎีเกมไง ทฤษฎีเกมถ้าผมนำขึ้นมาบอกเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็จะเป็นการอะไร เพิ่มตัวผู้เล่นเข้ามาในหุ้นตัวนั้น เมื่อเพิ่มตัวผู้เล่นเข้ามา โอกาสก็ถูกตัดออกไปเท่ากับตัวผู้เล่นที่เข้ามาใหม่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มาตัดโอกาสกันเอง สิ่งที่ดีที่สุดที่ผมเล็งเห็นแล้วว่าเป็นประโยชน์ที่สุดก็คือคุณผมพูดภาพรวมอย่างเงี้ยคุณก็ไปส่องกล้องหาเอา จากนั้นคุณเห็นคุณก็แอบดักกินเอาเหมือนหมีกินผึ้งไม่ต้องไปบอกใคร กินมันอยู่นั่นแหละ กินได้กินไปโกยได้โกยเอา ไม่มีใครจับเรา ถ้าเราไม่ไปปั่นหุ้นเขาใช่ไหมซื้อไปตามกฎเกณฑ์เงื่อนไขของกลตเนี่ยคุณก็ทำมาหากินอยู่ในตลาดหุ้นได้อย่างสบายสบายผมบอกแล้วว่า วันละ500วันละ1,000เนี่ยไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อมสำหรับในตลาดหุ้นคุณสามารถทำได้ลองทำดู